สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแนะนำนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ปี2006 ครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวยกสูงครับ Highlander เครื่อง 3,000 นะครับผมคันนี้นะครับ ดีเซลนะครับ เดี๋ยวมาดูอันดับแรกก่อนนะครับผม ไฟใหม่นะครับผมซื้อให้ใหม่แล้วนะครับ ใสๆเลยนะครับผม แม็กนะครับ อ๋อแม็ก18นะครับผมอ๋อเท่เลยนะครับ เข้ากับตัวรถเลยนะครับผมคันนี้ สีนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับผมสีก็มีริ้วรอยบ้างครับตามการใช้งานนะครับ บอดี้เดิมสวยนะครับผมไม่มี จมน้ำไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำนะครับผมคันนี้เดี๋ยวไปดู ช่วงล่างกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ล้ออะไรอยู่ครับ มีให้นะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม คัสซีสวยนะครับ โอเค แม็กไลเนอร์มีมาให้นะครับผมมีมาให้แล้วนะครับ ตัว Highlander ก็จะมีกระไดด้วยนะครับนี่กระไดใส่มาให้แล้วนะครับผมทีแรกไม่มีมานะครับ ลูกค้าน่าจะถอดออกทำไมก็ไม่รู้นะครับผมมา ภายในกันนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะครับผม พวงมาลัย เดิมจากโรงงานนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม มี จอ Android นะครับ VUFM Bluetooth ได้นะครับผม เกียร์ 5 สปีดนะครับ แอร์เย็นหนาวแน่นอนครับ อันนี้เป็นแอร์อัตโนมือเหมือนเดิมครับผม เบาะคู่หน้าซ้ายขวาครับ สวยครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ภายในสะอาดนะครับผม ข้างหลังเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดี๋ยวให้โฟกัสแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ เดี๋ยวไม้คันนี้นะครับ เดี๋ยวเอากุญแจก่อน ให้ทายนะครับกุญแจจะมีมากี่ดอกนะครับผม นะครับ ดอกเดียวเช่นเดิมนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมจะว่ากันนะครับ ไม่นะครับผม วิ่งไปประมาณ 210,000นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนครับ ห้องเครื่องนะครับ Isuzu D-Max Highlander นะครับผมเครื่อง 3,000 นะครับผม เครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เพจยังอยู่นะครับ รถบอดี้เดิมสวยนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ Isuzu D-Max นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2006 นะครับ ยังไงก็ทักสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม ครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับผมนะฮะ Isuzu D-Max นะครับตัว Highlander ยกสูงปี06นะครับ โหวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เหมือนฝนจะมานะครับผมนะฮะไปทดลองกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ภายในครับแอร์เย็นหนาวแน่นอนครับมีเพลงฟังนะครับจอ Android นะครับบลูทูธได้ FM ใช้งานได้ปกตินะครับผมเข้าเกียร์แล้วนะครับ มาทดลองกันนะครับว่าเป็นไงนะครับ ถ่ายเช่นคนเดียวเช่นเดิมนะครับผม เข้าเกียร์2ครับผม เข้าเกียร์ผิดนะครับเกียร์ต้องไปเกียร์3นะครับผมโอเค วงเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับน่าใช้นะครับผม เดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับผมอย่าว่ากันนะฮะ เลี้ยวขวาเป็นไงบ้างครับผม แถวนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับน่าจะผมจะรีวิวรถ 2-3 คลิปแล้วนะครับตรงนี้ ไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจมาทดลองขับได้ครับตรงนี้รถไม่ค่อยมีครับ โอ้โหโอเคครับดีนะครับผมเหยียบมันครับให้ได้เลยครับผม โอเคครับลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสะพานก่อนนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ